บ้านร้างในซอยเปลี่ยว บ้านผมอยู่แถวแถวราชวัตร ในสมัยเด็กๆละแวกนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากเหมือนเช่นปัจจุบัน บ้านเรือนผู้คนส่วนใหญ่สร้างด้วยไม้ ชั้นเดียวบ้างสองชั้นบ้าง ที่ว่างก็ยังมีอีกเยอะแยะ ส่วนตึกสูงๆนี้ยังไม่โผล่มาให้เห็นเลย ดังนั้นละแวกบ้านผมจึงยังดูเป็นชุมชนเก่าแก่อยู่ ชุมชนส่วนใหญ่ในเขตนี้เป็นชุมชนเก่ากันทั้งนั้น อีกทั้งยังอยู่ในเขตพระราชฐาน ซึ่งก็คือพระที่นั่งจิตรลดารโหฐาน ดังนั้นอะไรหลายๆอย่างจึงดูเหมือนหยุดนิ่ง ตึกที่สูงมากๆจึงไม่ค่อยมี เพิ่งจะมาโผล่ให้เห็นก็ไม่เกิน10 ปีมานี้เอง ถัดจากซอยบ้านผมก็เป็นซอยที่มีบ้านเรือนอยู่กันอย่างหนาแน่น ทั้งวัดทั้งร้านค้าอะไรต่อมิอะไรก็เยอะแยะไปหมด แถมซอยบ้านผมก็ยังทะลุไปสู่สถานีรถไฟได้อีก ซอยที่ว่านี้ก็คือซอยเนติศึกษา ที่ชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าปากซอยนั้นมีโรงเรียนตั้งอยู่ โรงเรียนที่ว่านี้ก็คือโรงเรียนสตรีเนติศึกษานั่นแหละ สมัยก่อนนี้เป็นเรือนไม้หลังใหญ่สวยงาม แต่ปัจจุบันได้โดนไฟไหม้ไปเสียแล้ว เมื่อ10 กว่าปีมานี้เอง ดังนั้นโรงเรียนที่สร้างใหม่จึงเป็นโรงเรียนเก่าที่สร้างในที่ดินเดิม ทะลุท้ายซอยไปก็ออกไปสู่เส้นทางรถไฟสามเสน โดยผ่านซอยเล็กๆที่คดเคี้ยวไปมาหลายต่อหลายซอย รับรองได้เลยว่าคนที่มาจากต่างถิ่นหรือคนแปลกหน้าจะเดินเข้าออกซอยแต่ละทีมีหลงแน่ๆ เพราะมันทะลุได้หลายซอยออกที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง แต่ละแห่งก็มีชุมชนอยู่อีกเยอะแยะ แต่ที่ไหนๆก็ไม่น่ากลัวเท่าบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ท้ายซอยหลังนั้น ว่ากันว่าบ้านหลังนั้นผีดุมาก ครั้งแรกๆก็ไม่เชื่อ แต่เมื่อไม่นานมานี้ ผมและเพื่อนๆได้พบด้วยตนเอง ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องเล่าที่คนโน้นคนนี้โดนมาได้ไม่หยุดหย่อน อย่างเรื่องที่ว่าลุงหม่อม ลุงหม่อมที่ว่านี้เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านผม วันหนึ่งลุงหม่อมมีธุระที่จะต้องออกไปว่าเรื่องงานเรื่องการของท่านตั้งแต่บ่ายๆแต่ก็รอแล้วรอเล่า คนที่นัดก็ยังไม่มาสักที และแกก็คงจะรอไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจออกไปหาด้วยตัวเอง โดยเดินทางออกไปทางด้านท้ายซอย เป็นที่รู้ๆกันว่าท้ายซอยนี้ที่ว่าทะลุออกไปที่ซอยมิตรอนันต์ได้ แต่ถ้าว่าเวลาที่เย็นย่ำและเริ่มโพลเพลอย่างนี้ ไม่ใครจะมีใครเขาอยากจะเดินกัน แต่เผอิญลุงหม่อมแกเป็นคนไม่กลัว ซึ่งปกติแกก็ไม่ใช่คนขี้กลัวอะไรอยู่แล้ว แกเดินดุ่มๆทะลุท้ายซอยเพื่อจะออกไปทางสถานีรถไฟสามเสนเพื่อไปขึ้นรถไฟลงที่หัวลำโพง เพราะนัดกันเอาไว้ที่นั่น แกไม่ได้เดินทางไปด้วยรถเมล์หรือรถแท็กซี่ก็เพราะว่าเวลานี้เย็นเต็มทีแล้วอาจจะทำให้รถติดทำให้ไปไม่ทัน ดังนั้นแกก็เลยตัดสินใจเดินไปคนเดียวและก็ผ่านบ้านร้างหลังที่ว่านี้เสียด้วย เวลานั้นก็ย่ำเย็นเต็มทีแล้วตลอดทั้งหัวซอยท้ายซอยก็ไม่มีผู้คนเดินเลยกันสักคน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของซอยนี้อยู่แล้ว แกไม่ได้คิดอะไรเดินดุ่มๆคนเดียวไม่นานก็ผ่านหน้าบ้านหลังนั้น ในขณะที่กำลังจะผ่านไปก็มีเสียงเรียกแกเบาๆว่า แวะก่อนแวะก่อนพ่อคุณ แกตกใจและนึกแปลกใจว่าใครเรียก เลยหันไปดูทั้งซ้ายทั้งหน้าทั้งหลังก็มองไม่เห็นใครสักคน ทั้งซอยยังว่างเปล่าหาคนไม่ได้เหมือนเดิม แต่เสียงที่ว่านี้มาจากไหน ยังไม่ทันไรเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกแกเงยหน้าขึ้นตามเสียงก็เห็นที่มาของเสียงนั้นเพราะเสียงนั้นดังมาจากหลังคาบ้านแกมองดูก็มองเห็นเด็กคนหนึ่งขึ้นไปนั่งเล่นอยู่บนหลังคาพลางโบกมือให้ท่านไหวๆอยู่ แกก็เลยถามว่าอ้าวไอ้หนูขึ้นไปทำไมล่ะนั่น แกเรียกอยู่นานเด็กคนนั้นก็ลงมา พอเด็กลุกขึ้นยืนและทำท่าจะลงเท่านั้นแหละ แกก็ตกตะลึงตาค้างทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้แกตกใจอย่างสุดขีด เด็กคนนั้นค่อยๆก้าวขาลงจากหลังคาบ้านแต่ขานั้นไม่ได้เล็กอย่างขาของเด็กทั่วๆไปมันกลับยาว ยาวขึ้นยาวขึ้นจนลงมาถึงพื้นดิน แล้วเด็กคนนั้นก็ลงมายืนตัวสูงใหญ่อยู่หน้าบ้านภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นทำให้แกตกใจสุดขีดจะก้าวขาวิ่งก็วิ่งไม่ออก ด้วยความกลัวต่อภาพที่เห็นทำให้แกหมดสติล้มลงทั้งยืนกว่าจะรู้สึกตัวก็เกือบเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว แกสลบอยู่ตรงนั้นนานหลายชั่วโมงทีเดียวเคราะห์ดีที่มีชาวบ้านมาพบเข้า ไม่นานเรื่องลุงหม่อมถูกผีหลอกก็ร่ำลือกระชอนไปทั่วทำให้คนทำมาค้าขายอยู่แถวๆนั้น เริ่มไม่สงบสุขเสียแล้ว เดี๋ยวคนโน้นก็ว่าโดนเดี๋ยวคนนี้ก็ว่าถูกหลอกมีขึ้นอยู่ไม่เว้นแต่ละวัน แต่ไม่นานหลังจากนั้นผีที่บ้านร้างก็เริ่มซาซาลงไป แต่เรื่องกลับเงียบได้ไม่เท่าไหร่ก็มีคนโดนหลอกอีกแล้วคราวนี้มันเริ่มมาจากการที่มีพวกเล่นการพนันแอบเข้าไปเล่นในบ้านหลังนั้นวันนั้นเห็นแม่ค้าแถวๆนั้นว่านักเลงพวกนี้แอบเข้าไปเล่นไฮโลกันเห็นหายเงียบไปตั้งแต่เช้าไม่มีใครกล้าเข้าไปดู เพราะส่วนใหญ่นักเลงพวกนี้เป็นพวกที่เกะกะระรานชาวบ้านไปทั่ว หลายๆคนไม่อยากมีเรื่องก็เลยอยู่เฉยๆดีกว่า แต่พอบ่ายๆในวันนั้นเท่านั้นก็มีเสียงร้องดังลั่นออกมาจากบ้านหลังนี้พักเดียวทุกคนก็เห็นนักเลงวิ่งตาลีตาลานตาเหลือกออกมาแต่ละคนแหกปากร้องลั่นว่าผีหลอกผีหลอกวิ่งกันแย่งกันหกล้มหกลุกหัวร้างข้างแตกกันหมดบ้างก็กระโดดลงมาจากหน้าต่างแข้งขาหักเดือดร้อนถึงตำรวจจะต้องมาดูและควบคุมตัวนักพนันเหล่านั้น หลายๆคนให้ความว่าแรกๆก็ไม่มีอะไรพวกเขาเล่นกันไปเรื่อยๆสองตาก็แล้วสามตาสี่ตาก็แล้วแต่จู่ๆก็มีคนเดินเข้ามาขอเล่นด้วย ทุกคนคิดว่าเป็นนักพนันหน้าใหม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรให้เข้ามาเล่นด้วย หมอนี่เล่นเสียไม่ได้หยุดเสียหลายๆตาเข้าก็เริ่มจะหมดตัวแล้วก็เริ่มมีการต่อรองกับวงพนันว่าคราวนี้เขาจะวางเดิมพันเป็นตาสุดท้ายด้วยของที่มีค่ามากที่สุดพวกที่อยู่ในวงพนันก็ตกลง และคิดว่าคงจะเป็นที่ดินหรืออาคารบ้านเรือนแต่ทว่าคราวนี้เขาก็กลับมาแพ้อีก แล้วเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ เขาหยิบมีดออกมาแล้วเชือดคอตัวเองต่อหน้าต่อตาทุกๆคนในบ้านหลังนั้น เสียงแหกปากร้องอย่างตกใจดังไปทั่วทุกคนตกตะลึงพลึงพลืดเพราะเขาเอามือหยิบหัวตัวเองที่ขาดหลุดออกจากบ่าแล้วเอามาวางไว้บนโต๊ะพร้อมกับพูดว่า นี่แหละของที่มีค่าที่สุดของกูเท่านั้นเองวงพนันก็แตกกระเจิงเพราะรู้ว่าโดนดีเข้าแล้วต่างคนต่างตกใจกลัววิ่งหนีตาลีตาลานตาเหลือกออกมาหันมองไปที่ร่างนั้นค่อยๆสูงขึ้นช้าๆจนยืนขึ้นหัวจรดเพดานทั้งๆที่ไม่มีหัวเล่าได้เท่านี้พวกนั้นก็ไม่อยู่ดูอะไรอีกแล้วต่างคนต่างหนีเอาตัวรอดกันหมด ไอ้คนที่ดวงดีหน่อยก็แค่นอนหยอดน้ำเข้าตุ้ม และที่ซวยไปกว่านั้นก็บาดเจ็บแข้งขาหักหรือไม่ก็ถูกจับเข้าตารางซวยไป เรื่องพวกเล่นพนันถูกผีหลอกทำให้คนในละแวกนั้นโกรธแค้นกันอย่างยิ่งเพราะผีที่ว่าดุๆจนไม่มีใครอยากเดินผ่านแล้วไม่ออกมาปรากฏตัวตั้งนานทุกคนก็อยู่สงบสุขดีแต่พอไอ้พวกนี้แอบเข้าไปเล่นผีก็ออกมาอาละวาดอย่างต่อเนื่องทำให้คนค้าขายแถวๆนั้นเริ่มเดือดร้อนเพราะไม่มีคนมาซื้อของต่างก็กลัวกันไปหมด เรื่องนี้วุ่นวายอยู่ 2-3 เดือนก็ชักจะทำท่าว่าจะเงียบๆไป แต่ที่ไหนได้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะลูกหลานเจ้าของบ้านเก่ากลับมาจากต่างประเทศและมีโครงการที่จะรื้อบ้านหลังนี้ทิ้งเพื่อที่จะสร้างเป็นอาพาร์ตเมนต์สูงถึง 4-5 ชั้นแทน ชาวบ้านแถวๆนั้นรู้ข่าวก็ออกมาเตือนว่าอย่าเลยที่นี่ผีดุดีไม่ดีไปลบหลู่เข้ามันจะเกิดเรื่องเอาได้ แต่เจ้าของบ้านก็ไม่เชื่อ หาว่าพวกชาวบ้านจะขัดขวางอย่างโน้นอย่างนี้แล้วตัวเองก็ไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจอะไรนี้ด้วยเลยไม่ฟังคำทัดทานของใคร หลายวันต่อมาเจ้าของบ้านใหม่ก็นำช่างและคนงานมากมายหลายคนเพื่อที่เตรียมจะรื้อบ้านทิ้ง พอทุกคนพร้อมก็ลงมือเลยทันที ช่างหลายคนไม่รู้เรื่องว่าบ้านหลังนี้มีเรื่องราวมาก่อนก็ตรงเข้าไปทุบรื้อตามคำสั่งของเจ้าของบ้านโดยไม่สงสัยอะไรทั้งนั้นชาวบ้านใกล้เรือนเคียงก็ได้แต่เฝ้าสังเกตอยู่ห่างๆไปเตือนไปทำอะไรไม่ได้เลย ตลอดเช้าวันนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอตกบ่ายเท่านั้นแหละสิ่งที่ไม่น่าคาดคิดก็เกิดขึ้นคือเมื่อช่างปีนขึ้นไปที่จะไปทุบระเบียงที่ชั้นสองระเบียงเก่าก่อปูนดูก็แข็งแรงดีไม่มีอะไรน่ากลัว ช่างยังไม่ทันที่จะได้ทุบหรือทำอะไรเลยระเบียงทั้งระเบียงที่ดูแข็งแรงนั้นจู่ๆก็พังทลายลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ทุกคนที่อยู่รอบๆรีบหลบกันกระเจิงแต่ทว่าบางคนก็หลบพ้น แต่ก็มีอีกหลายคนที่หลบไม่พ้นหลบไม่ทันถูกอิฐหินถล่มใส่หัวร้างข้างแตกไปตามๆกันแต่คนที่เจ็บหนักที่สุดก็เห็นจะเป็นช่างคนที่ปีนขึ้นไปทุบนั้น ว่ากันว่าเขาถูกระเบียงทั้งชุดทับตั้งแต่ครึ่งตัวลงมาบาดเจ็บสาหัสมากและไม่ทันที่ใครจะช่วยออกมาได้เขาก็สิ้นใจตายเสียก่อน เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เย็นวันนั้นเจ้าของบ้านก็มาตำรวจเองก็มาหลายคนหลังจากสอบถามตรวจสอบกันพักใหญ่ก็สรุปได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ช่างหลายคนมายืนจับกลุ่มกันอยู่ข้างนอกชาวบ้านละแวกนั้นสงสารก็เลยรีบมาเตือน พอพวกช่างรู้ข่าวก็เริ่มไม่ไว้ใจสถานที่แห่งนี้แล้ว วันต่อมาช่างหลายๆคนยังทำงานอยู่แต่ก็มีอีกหลายคนไม่ยอมมาทำงาน และตั้งแต่เช้าวันต่อมาก็เกิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ขึ้นไม่หยุดหย่อนมีคนงานบาดเจ็บทุกวันมากบ้างน้อยบ้างจนกระทั่งในวันที่3ก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นอีกแต่คราวนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นกับหัวหน้าช่างใหญ่เลยทีเดียว หัวหน้าช่างได้รับคำสั่งจากเจ้าของบ้านให้ขึ้นไปรื้อหลังคาแต่ยังปีนขึ้นไปไม่ทันจะถึงดีนักฝ้าเพดานก็เกิดถล่มลงมาอีกครั้ง หัวหน้าช่างตกลงมาจากที่สูงกระแทกเข้ากับคือแล้วร่างก็ร่วงมาฟาดกับคานรับ จนตายคาที่ เท่านั้นแหละเรื่องผีที่บ้านร้างก็ดังระงมขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้คนงานทุกคนหยุดทำงานกันหมดไม่มีใครทนอยู่เพราะชักไม่แน่ใจในความปลอดภัยของตัวเองคนงานทุกคนขอลาออกและขอเบิกเงินจากเจ้าของบ้านแต่เจ้าของบ้านก็ไม่ยอมเพราะงานไม่เสร็จตามที่สัญญากันไว้ เมื่อตกลงกันไม่ได้ก็เลยทะเลาะกันยกใหญ่ สุดท้ายเรื่องก็ลงเอยเจ้าของบ้านยอมจ่ายเงินแต่คราวนี้ไม่มีใครยอมทำงานให้แล้วเมื่อรื้อบ้านไม่ได้ก็สร้างบ้านต่อไม่ได้เรื่องผีดุยิ่งลือกันไปทั่ว แม้แต่เจ้าของบ้านเองสุดท้ายก็ยังโดนหลอกกลัวจนหัวหด ว่ากันว่าวันนั้นเจ้าของบ้านลืมเอาของไว้แล้วกลับมาคนเดียวจอดรถเปิดประตูทิ้งเอาไว้หายไปพักเดียวก็วิ่งเตลิดออกมาแหกปากร้องลั่นว่าผีหลอกผีหลอก หกล้มคลุกคลานแทบคลานออกมาเลยทีเดียวและตั้งแต่นั้นเจ้าของบ้านก็ไม่มาให้เห็นอีกเลยไม่มีใครรู้ว่าวันนั้นเขาไปพบอะไรเข้าถึงได้เลิกยุ่งกับบ้านหลังนั้นไปอีกนานพอไม่มีคนไปยุ่งกับบ้านร้างหลังนั้นทุกๆอย่างก็ค่อยๆจางหายไปจนผมคิดว่าผีที่ว่าดุๆนั้นเขาคงไปเกิดเสียละเพราะไม่ออกมาให้เห็นอีกเลย แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นเพราะวันก่อนผมและเพื่อนๆเพิ่งได้พบกับตัวเองจะว่าไปแล้วอาจจะเป็นความซวยของพวกผมเองก็เป็นได้ ในวันนั้นจำได้ว่าผมและพี่ๆเพื่อนๆแถวบ้านมานั่งคุยกันจนเย็นพอเบื่อเราก็ชวนกันออกไปหาอะไรทานแถวๆทางรถไฟ เราเห็นว่าผีบ้านหลังนั้นไม่มีออกมาให้พวกเราเห็นตั้งนานแล้วก็ทำให้พวกเราเลิกกลัวกันคิดแค่ว่าเดินตัดทางท้ายซอยไปไม่นานก็ถึงร้าน ผมจำได้ว่าวันนั้นมีผมพี่เล็กพี่อ้อมและนายปูเดินทางไปด้วยกันพี่อ้อมชวนคุยมาตลอดทางแต่พี่เล็กที่อาวุโสกว่ากลับปิดปากเงียบผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรจะถามแกก็ปากหนักเอาไว้ก่อนดีกว่า พอแกรู้ว่าพวกเราจะเดินไปทางด้านท้ายซอยก็ออกปากห้าม เอ้ยเอาจริงเหรอ อย่าไปเลยนะแกว่า ทำไมเหรอพี่อ๋อกลัวเรื่องบ้านร้างนะสิผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะพี่ ไม่แน่นะ ลืมไปแล้วเหรอนี่มันเป็นเวลาเย็นแล้วนะขืนเดินไปอาจจะซวยก็ได้ พี่เล็กบอกแต่พวกผมก็ไม่ได้สนใจเพราะนานมากแล้วที่ไม่มีใครโดนหลอกอีกเลยเมื่อห้ามพวกเราไม่ได้พี่เล็กก็ได้แต่คล้อยตามพวกเราและแข็งใจเดินไปด้วยกันทันทีส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรเลยจนเราเลี้ยวโค้งแล้วอีกนิดหนึ่งก็จะถึงบ้านร้างที่ว่าจู่ๆพี่เล็กที่เดินช้าลงท่าทางแกระแวดระวังน่าดู ผมก็ได้ถามขึ้นว่า มีอะไรเหรอพี่เล็กพี่เล็กส่ายหน้าไม่ว่าอะไรผมรู้สึกผิดสังเกตขึ้นมาทันที พอเรามาถึงหน้าบ้านนั้นเราก็ได้ยินเสียงแปลกๆเสียงนั้นหวีดหวิวชอบกลผมแกล้งไม่ได้ยินพี่อ้อมกับนายปูทำหน้าตาเลิกลัก เราเห็นอะไรแปลกๆเคลื่อนไหวอยู่ในบ้านหลังนั้น ผมคิดว่าท่าทางจะไม่ดีเสียแล้วรีบชวนทุกคนออกมาทันทีแต่ยังไม่ทันที่จะเดินออกมานายปูก็แหกปากร้องลั่นโอ้ยนั่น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 เราทุกคนมองตามนายปูที่ตกตะลึงตาค้างผมค่อยๆมองไปก็เห็นสิ่งที่นายปูเขามองดูอยู่ไม่วางตาสิ่งนั้นอยู่สูงเหนือหลังคาและสูงตระหง่านกว่าหลังคาบ้านเสียอีก ปะปะปะเปรตพี่อ้อมพูดพึมพำตะกุกตะกักผมเองขยับตัวแทบไม่ได้เลยความกลัวมันแล่นจี๊ดจับหัวใจไปหมด พี่เล็กยืนนิ่งไม่ไหวติ่งผมเห็นแกหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากเสื้อ ยกขึ้นจบหน้าผากแล้วเป่าพรวดพรวดไปที่ร่างใหญ่นั้นเสียงหวีดหวิวที่คล้ายๆเสียงผิวปากดังค่อยลงค่อยลงเรื่อยๆและหายไป ร่างสูงใหญ่นั้นเคลื่อนไหวอีกครั้งเขาเดินดุ่มๆผ่านหลังคาบ้านและตัวบ้านก้าวข้ามกำแพงรั้วและกั้นลวดหนามเอาไว้ เราเห็นเขาก้าวยาวๆอีกครั้งก่อนจะหายลับไปในดงรกไม้แถบนั้น ผมสังเกตเห็นอะไรอีกอย่างก็คือร่างสูงใหญ่ที่ว่านั้นไม่มีหัวเขาไม่มีหัวแน่ๆทำให้ผมคิดถึงเรื่องที่พวกเขาเข้าไปเล่นการพนันเล่าว่า เขาตัดหัวตัวเองด้วยมีดแล้วเอาหัวมาวางไว้ที่โต๊ะ คิดได้เท่านี้ผมก็เสียววาบไปหมดอย่างนี้ก็แสดงว่าตลอดเวลาเขาไม่ได้หายไปไหนเลยเขายังคงอยู่ในบ้านหลังนั้นเรื่อยมาไม่ได้ไปผุดไปเกิดอย่างที่ใครๆว่าเอาไว้สักนิดเดียว พอเขาไปแล้วทั้งผมและทุกคนตั้งสติได้ก็รีบพากันเดินออกมาจากหน้าปากซอยทันทีพอเราเห็นทางรถไฟและสถานีรถไฟสามเสนอยู่ตรงหน้าเราก็แทบวิ่งกันเลยทีเดียวทั้งกลัวทั้งใจหายหัวใจมันหล่นลงไปอยู่ที่ตะตุ่ม เรามาตั้งสติกันได้ที่ทางรถไฟ ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกันดี สุดท้ายก็สรุปได้ว่าเราจะกลับไปอีกทาง ยอมอ้อมเอาดีกว่า เพราะถ้าขืนวกกลับเข้าไปทางเก่าแล้วก็ดีไม่ดีอาจจะเจอเข้ากับเขาอีกครั้ง คราวนี้เราไม่อาจโชคดีอย่างเมื่อตะกี้นี้ก็ได้ ผมกลับมาถึงบ้านคืนนั้นก็เป็นไข้เพราะความกลัวที่มันกลัวเหลือเกิน ภาพต่างๆก็ยังติดตาอยู่ไม่หายไปไหน ผมจับไข้มาหลายวัน โดยไม่ได้เจอพี่ๆน้องๆอีกเลย มารู้ทีหลังว่าทุกคนก็เดี้ยงแบบเดียวกันกับผมเหมือนกัน และท่าทางพี่อ้อมแกจะเป็นหนักที่สุด เพราะว่าแกถึงขั้นต้องไปให้น้ำเกลือกันเลยทีเดียว ไม่นานต่อมาชาวบ้านและชุมชนแถวๆนั้นก็พร้อมใจกันนิมนต์พระจากวัดใกล้ๆมาทำการปัดรังควาน ทำบุญครั้งใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้าของบ้านและทุกคนที่ตายในบ้านหลังนั้น ว่ากันว่าขณะพระท่านทำพิธีหลายๆคนก็ยังได้ยินเสียงหวีดหวิวเหมือนเสียงผิวปากเหมือนเดิมแต่ดังๆหยุดๆไม่นานก็หายไป จนระยะหลังๆบ้านหลังนี้ก็ถูกทิ้งเอาไว้อีกไม่มีใครเข้าไปยุ่งด้วยอีกเลย และเรื่องที่ว่าผีดุนักดุหนาก็ค่อยๆจางหายไปจากละแวกบ้านผมตราบจนทุกวันนี้